สวัสดีค่ะทุกคนยินดีรับสู่แก้มสายวาดรูปวันนี้มาทำการ cast เกมอีกแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือแบบมีมหายออกไปจากสมองฉันเลยอะ โอเค เข้ามาในวันที่8กันเลย วันที่8นี่ขนมอะไรอะ ดูเหมือนจะเป็นอ๋อเลือกได้เหรอ เอาอันนี้แล้วกัน กินเลย อร่อยแน่นอน เอ๊ะ เฮ้ พวกนายแกล้งอีกแล้วเหรอ วันนี้มีอีเขียวเพิ่มมาอีกตัวอุ้ยแต่ใส่แว่นน่ารัก ก็หยุนหยวนแล้วกัน อีแดงนี่สงสัยเป็นเพื่อนกันแหละหยอกล้อแกล้งกันอ่านเดี๋ยวขอดูซิตรวจสอบ อันแน่มีพริก ไม่ปลอดภัย อันนี้ไม่มี อันนี้มีเปล่าไม่มี แล้วเนี่ยมีเปล่าไม่มีเหมือนกัน มีอันเดียวแฮะ นิ่นแน่ไอแดงโดนไปซะ <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> ก็มันชั่วร้ายเหลือเกิน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนจากสายมีมกันเป็นสาย cast เกมแล้วปะเนี่ยฉัน โอเค วันที่9วันที่9น้องไม่ทำอะไรอ่ะ ดูซิ กล้วยเหรอ กินกล้วย อ๋อ โดดร่ม แล้วคือยังไง อันนี้อะไรอ่ะ เก็บอะไรได้เปล่า เอ๊ะ ฮันเน่ ฮันเน่ค่ะนี่ว่ะอันนี้อะไร บานาน่าหรือกล้วยนั่นเอง เอาไว้ไหนอ่ะนี่เหรอ นี่เหรอ เก็บงูมาก่อนแล้วกัน อึ๊บ ฮัลโหล ออกไป นี่ไงกล้วย อ๋อ เอาเชือกนี้ได้หาวัน เอ๊ะมีลางสังหรณ์แค่ว่าเชือกที่น้องใช้มันจะไม่แข็งแรง อ่ะ เปลี่ยนสิ ปลอดภัยเปล่าลูก ปลอดภัยเปล่า โอเค ปลอดภัยใช่ไหม ไม่ตกใช่ไหม yes ใจหมดว่านึกว่าน้องบลูของเราจะตกเข้าไปในบ่อน้ำถ้าตกเข้าไปที่ซวยเลยนะ วันที่10วันที่10เป็นอะไรเอ่ย วันที่10เป็นอะไรเอ่ย ลูกบาส เล่นกีฬา แล้วยังไงอ่ะ เล่นสิ อ่ะ ไปหยิบสิลูก มึงยืนทำมะเขือเลยลูก โอ้ แพ้อีกสม เฮ้ย ทำไมหนูไม่เดินไปหยิบมาโค้ชไม่เคยสอนแล้วว่าลูกบอลออกจากมือก็ต้องรีบหยิบอ่ะ ก่อนที่เราจะแพ้อ่ะ พี่ตายเหอะครูบอกเลยครูโอมสอนฉันมาอย่างดี เอาไงอ่ะ เก็บเลยได้ไหมอันเนี้ย โอ้ เก็บนี้ได้ ลองสิ อะไรวะ เฮ้ ลูกจะบูชาใครน่ะ บูชา <laughs> เพื่อนออกมา เดี๋ยวลูกบูชายันเพื่อนออกมาเนี่ยนะ มาจากต่างมิติสิเลยเนี่ย สุดยอด นี่ไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง ดูโลกแห่งเวทมนต์ magic <laughs> วันที่11เอ้า อีกก้อนอีกละ เออลืมไป โอ้ no เอาใหม่เอาใหม่
เอาละฉันต้องแก้ตัวปึ๊บ
ทำไงวะ เอ๊ะ ตายก่อนดีกว่า เอ๊ะ
โอเคทุกคน ด่านนี้คงต้องใช้สมองขอเวลาสักครู่
อ้าว ลืม อ๋อ ทำไมด่านนี้มันยากเนี่ย กระโดดข้ามไปได้ไหมลูกฮะ ก็เลยแหวะ เอ้ย เอาไหม
นี่ฉันต้องเอาชีวิตตัวเองมาเดิมพันกับอะไรวะเนี่ย เอาไหมเป๊ป เออไป
อืม เอ้ย อีหอยหลอด ฉันจะออกไปดงสลามนี่ยังไง กูจะผ่านได้ไหม นะ ฉันจะผ่านได้ไหม ฉันจะตายไหม ฉันจะผ่านไหม ใครก็ได้ช่วยฉัน เอ๊ะ เอ๊ะ ได้ละ ได้แล้ว ได้แล้ว กูได้ ฉันว่าได้ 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 ใช่เปล่า ได้เปล่า ได้ใช่ไหม เย้ ไหนที่สุดก็ผ่านสักที คราวหน้าคราวหลังก็อย่าติดเข้ามาในเกมอีกล่ะ ฮี ลำบากมันสมองของฉันเหลือเกิน โอเค วันที่5ใช่ไหมวันเลนโอ้ฮาโลวีน อะไรอยู่เนี่ยไอ้เพื่อนเวรอีกละมาอีกละโอ้ย อุ้ย ลุงอีกแล้วเหรอ ลุงอีกแล้วเหรอ นี่อะไรเนี่ยไม่ใช่ลูกอมให้เอาคืนอันนี้อะไร ในหมวกมีไหม อ๋อนี่ไงอ่ะให้เพื่อนไป เห็นไหม โอ้ยเพื่อนนิสัยไม่ดี แต่อีลุงนี่มันจะมาทุกตอนก็ไม่ได้นะ โอเค วันที่ 6แล้วล่ะวันเกิดเหรอ อ้าววันเกิดเด็กดวงซวยน้องบลูของเรา แต่เอ๊ ของขวัญอะ อุ้ยเนาะเพื่อนคงแบบไม่ได้แกล้งบ่อยหรอกดูสิของขวัญไอ้ ฮัน
I'm joking.
ฉันจะเอาคืนอีเด็กเปรตนี่เนี่ยไปเนี่ยฮะอีแดงเนี่ยอีแดง นี่แกแกล้งน้องบลูชันอีกแล้วหรือ ได้ฉันต้องแก้เผ็ดอะไรสักหน่อย อันหนู ถอดเครื่องเกมได้ไหมไม่ต้องเล่นนี่ มีเค้กอ่ะ หนูเอาเค้กเปล่า เอาเปล่า เอ๊ะแล้วไงอ่ะ ไม่มีอ๋อซ่อมหรือเปล่า อ๋อนี่ไงเอา อ่ะซ่อม เอาล่ะ นี่คืออะไรอ่ะอ่านไม่ออกนะ อ๋อ <laughs> yes <laughs> เอาละ วันที่ 7วันที่ 7แล้วว่าเร็วมาก ไหนดูซิเอ๊ะ อะไรเอออ้าวโดนรถชนอ้าวแล้วรถทำไมไม่เบรกล่ะคะ อ๋อสัญญาณ ลืม sorry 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 ฉันรู้ละต้องทำไงกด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 สิกดสิ คุย เฮ้ยเอาไหม มันต้องทำยังไงอะ ทำไงอะทำไงทำไง เอ๊ะ หยุดเวลาไงเหรอ เก็บบอล โอเค กลับมาเวลาเดิมฮันแน่ <laughs> สำเร็จ easy ฮ่า ก็จบไปแล้วนะคะกับเกมเด็กดวงซวยคือแบบวันนี้จบเร็วมากคือแบบ <laughs> คือมันเสียเวลาตรงที่วันที่ 11นี่แหละคือแบบใช้มันสมองมาก โอ้ย ขอแอบดูแป๊บนึง วิ คุณแม่ วิคุณแม่เด็กดวงซวยวิคุณแม่น่ารักมากเลยอะดูดิ ผมน้ำตาซะด้วย โอเค ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ สายมีมหรือว่าพวกมีมนี่อาจจะทำอยู่แต่อาจจะลงช้าหรือแต่อย่างใดก็ขออภัยนะคะ
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ